สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาดูห้องนอน ที่เพื่อนๆสองคนได้มาพักในวันนี้นะครับ หนึ่งชมพู่ด้วยครับ ชมพู่สองอีท อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการนอนเพื่อนสองคนมานอนที่หอนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่นอนบนเตียง
ถูกต้องค่ะเจ้าของหอจะนอนด้านล่างนะคะ
ส่วนเจ้าของหอนอนตรงนี้ แล้วก็เราจะพาไปดูอุปกรณ์
พี่มาให้หนูไหม
เราจะพา เราจะพาไปชมห้องกันนะครับ ว่ามันรกขนาดไหนนะครับ เริ่มจากส่วนแรกขยะแล้วก็กระเป๋า งานที่ไปส่งเมื่อเช้า ก็โอ้ย
ก็บอกไปเลยแหละว่าเปิดออกมา
อาจารย์อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่เปิดดูข้างใน แต่อาจารย์ให้คะแนนเลย <laughs> ก็อุตส่าห์ทำทั้งคืนนะครับ
เพื่อนอุตส่าห์ทำให้ ทำทั้งคืน
ส่วนนี้ก็เป็นอันนี้เป็นกองคอสตูมของเราที่ไปถ่ายละครมา อันนี้ครัวของป้านะครับ ส่วนนี้ก็เป็นขยะ
โอ้
รองเท้า
ครัวเปิ่นครัวเป็นขยะอะ
อ๋อ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ถ้ามีคนมาแล้วเปิดเข้ามาในห้องก็แบบ ว้าวอันนี้โรงงานนรกนี่นา
เราก็นึกว่าที่ซักอบรีดนะคะ
เออมันเป็นโรงงานนรกชัดๆอันนี้ห้องอันนี้หอวัติซาผมดี
ดูสภาพ ถูกต้องค่ะ แล้วก็เมื่อเช้ามีกลิ่นแบบ <laughs> รุนแรงมาก
เหมือน เหมือนซ่องเลย
ไม่ได้อ่ะห้ามเปิดประตูหลังนะสามวันที่ผ่านมาบอกว่าห้ามเปิดประตูหลัง อยู่ไม่ได้จริงๆ เปิดปั๊บอุ้ยตาย หมูตาย
No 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 ยังก่อน
ขยะแบบ no ห้าหกเจ็ดแปดอ้าว
No
no no
no no นี่ยังค่ะ
เอาที่ยัง ก่อนไม่ได้ มันไม่ได้นะคะ
วันวันนี้วันที่อย่างเนี้ย
วันนี้วันที่หนึ่งค่ะ
วันนี้วันที่หนึ่ง
หวยออกนะคะวันนี้แม่ไป
หวยออก
หวยออก
คิดหวย
วันนี้วันที่หนึ่งเราก็กำลังตัดวิดีโอกันอยู่จะเสร็จ เสร็จแล้วนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะส่งวันที่สองเอง
พรุ่งนี้ได้ส่งแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ได้ส่งแน่ก็
รักนะโป๊ะ
<laughs>
รักด้วยโป๊ะด้วย
รักนะโป๊ะ เจอกันหน่อย
ละครของเรามีประมาณสามสิบนาที แต่ตอนนี้
สี่สิบนาทีแล้ว
สี่สิบนาทีแล้วนางเอกยังไม่ได้รักกันเลย
หนัง นางเอกยังยังอยู่ที่เชียงใหม่ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ เท่านั้นแหละค่ะ
อ๋อ อ่า นี่ อันนี้เจ้าของหอนอนอยู่ซอกนี้
พอแล้วละ ใช่แล้วค่ะ
สนุกมากเลย
บ๊ายบาย
บาย
บาม โอ้ยมีบ็อกเซอร์ด้วย บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์
เดี๋ยวบ็อก
บ็อกเซอร์
โอ๊ยไม่จริงทำร้ายอ่ะ ทำร้ายอ่ะ
คาราบาวคาราบาว บามเตอ
บ็อกเซอร์จะ